0 ทด 1 กลายเป็น 207 เห็นไหม ข้อนี้ตอบ 207 ตอบข้อ ขอไข่ นะ ไม่ยากเลย
สวัสดีครับ เรายังอยู่กันนะครับกับ ติวกับดรมงกี้ Easy Math ภาคกนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กันกับเรื่องลำดับอนุกรมนะครับผม หลังจากที่เราศึกษากันเรื่องทฤษฎีต่างๆไปแล้ว เรามาลองทำโจทย์จริงนะครับ มาหาเทคนิคต่างๆ เพื่อฝึกประสบการณ์กันนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันเรื่อง ในส่วนถ้าตัวเลขตัวโจทย์ออกมาเป็นอยู่ในรูปของเศษส่วน จะทำอย่างไรนะครับผมไปติดตามชมกันได้เลยครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดู
แต่ก่อนที่จะไปชมนะครับผมเดี๋ยวนะครับรบกวนทุกคนนะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับในช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดต่อรวมถึงอย่าลืมกดแชร์นะครับ จะได้ส่งข้อมูลต่างๆ ให้กับเพื่อนๆของเราได้
โอเค วันนี้มาดูโจทย์อีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นในรูปแบบของเศษส่วน เรามีเทคนิคและก็มุมมองอย่างไรดีนะครับผม1ส่วน2นะครับ1ส่วน2 2ส่วน3 3ส่วน4 ข้อนี้น่าจะง่ายมากเลยนะ จาก 1 มาเป็น 2 จาก 2 มาเป็น 3 จาก 3 น่าจะมาเป็น 4 2 มาเป็น 3 3 มาเป็น 4 4 ก็น่าจะมาเป็น 5 ข้อนี้ตอบอะไรเนี่ย ก็ไก่เลย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ อันนี้ล่ะ 3 อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาคิดดูก่อนนะ ถ้าเจอแบบนี้ เราเอาลบก่อน ลบด้านบน ลบด้านบนนะครับผม อันนี้ลบกันได้ 8 เอาตัวหลังลบตัวหน้านะ อันนี้ลบกันได้ 19 อันนี้ลบกันได้ เท่าไหร่เอ่ย 49 อันนี้ลบกันได้ 3 อันนี้ลบกันได้ 11 อันนี้ลบกันได้ 30 แบบนี้ผมว่าไม่น่าใช่ละนะ เดี๋ยวเราลองมาคิดวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งดูสิครับว่าเราจะเจออะไรบ้าง ถ้าแบบนี้ไม่ใช่ แต่จริงๆนะผมมองนะ ก็คือมันเชื่อมโยงกันยังไง ผมว่าถ้าเอา2ตัวเอาบนกับล่างมาบวกกัน มันได้ 8 นะครับผม แต่ว่าถ้าผมเอา 8 บวกกับตัวข้างบน มันกลับมากลายเป็น 11 ลองดูซิว่ามันใช่เป็นจริงเหมือนกับสมมุติฐานที่ผมวางไว้หรือเปล่า ลองดูอีกอันนึง ลองเอา 11 บวก 8 ซิ ได้ 19 หรือเปล่า ได้ 19 แล้วลองเอา 19 บวก 11 ดูซิ ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ 30อันนี้ สมมุติฐานที่วางไว้ใช่ ลองดูสมอีก เอาใหม่ 39 บวก 30 ได้เท่าไหร่เอ่ย 49 จริง 49 บวก 30 ได้เท่าไหร่ครับ 79 อ่ะ ใช่แน่นอนละ เพราะฉะนั้นเศษส่วนตรงนี้เอา 49 บวก 79 79 บวก 49 ได้เท่าไหร่อ่ะ ใส่ 8 ทด 1 อย่าอายที่จะต้องไปทดนะครับผม ได้ตัวข้างล่างได้ละ 128 ตัวข้างบนมันทำยังไงนะ ก็ใช้ตัวข้างล่างบวกกับตัวข้างบนของอันก่อนหน้านี้ก็คือ 128 บวกกับ 79 ใช่ไหมครับ ใส่ 7 ทด 1 ใส่ 9 หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ มันต้องใส่ 0 ทด 1 กลายเป็น 207 เห็นไหม ข้อนี้ตอบ 207 ตอบข้อ ขอไข่ นะ ไม่ยากเลย นะ ขอเพียงแค่เรามาฝึกค่อยๆทำกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ก็ลองฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็ ลองทำโจทย์เยอะๆ ซึ่งเนื้อหาต่างๆที่ผมได้มานำมาเสนอนะครับผมก็หาได้จากเว็บไซต์นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ แต่หลายคนอาจจะลองทำจากตัวที่เป็น PDF เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็มาติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามเฉลยให้เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งหลายๆคนถ้าอยากจะส่งต่อดีๆ ความรู้ดีๆนะครับ ก็ฝากแชร์ไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีคำถามอยากให้ผมลองทำโจทย์ก็ส่งเข้ามาใน inbox ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับกับช่องติวกับดร.มงกี้นะครับ Easy Math ภาคกอด้วยนะครับผม